ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเรามาดูกันว่าดวงการงานดวงการเงินแล้วก็ดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นมีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปนี้พร้อมกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอยากขอกำลังใจจากแฟนคลับช่องหัวใจนาคาโดยเฉพาะชาวราศีเมถุนที่น่ารักทุกท่านครับช่วยกันกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์นะครับเพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันครับผมขอเริ่มต้นวิเคราะห์พยากรณ์ในเรื่องของดวงการงานก่อนเลยนะครับอันดับแรกครับชาวลัคนาราศีเมถุนเดือนสิงหาคมนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานก็คือว่าในช่วงของปลายเดือนดาวพระเสาร์เจ้าเรือนมรณะจะมีการโคจรโยกย้ายออกจากเรือนภพการงานแล้วนะครับจะทำให้ดวงการงานนั้นกลับมามั่นคงใครที่ตกงานมานานก็มีโอกาสจะได้งานนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ในช่วงจังหวะการโคจรของดาวแต่ละดวงเริ่มกันตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สาม สิงหาคมเป็นต้นไปดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนผู้ใหญ่ของชาวราศีเมถุนครับจะโคจรมาทับเรือนการเงินส่งผลทำให้ดวงชะตาเรียกว่าตกบ่อเงินบ่อทองเรียกว่าเงินทองกำลังจะไหลมาเทมาและก็จะมีโชคเกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือเกี่ยวกับด้านอสังหาเข้ามานั่นเองครับส่วนที่เรือนภพตนุนะครับมีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศและเจ้าเรือนปุตตะนั้นมาทับตัวข้อเสียก็คือดาววินาศทับตัวทำให้ชาวราศีเมถุนอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงบางทีอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายอยากจะเก็บตัวเงียบไม่อยากออกไปสุงสิงไปเจอใครนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีดาวพฤหัสครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนคนรักคู่ครองมาทับตัวทำให้ชาวราศีเมถุนนะครับในเรื่องของงานเนี่ยก็ยังคงมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็ในเรื่องของความรักดาวความรักทับตัวคนโสดก็เรียกว่าเสน่ห์แรงโดยเฉพาะในเดือนนี้นะครับดาวพฤหัสเจอกับดาวพระศุกร์หกห้าเป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาเป็นกลุ่มดาวที่ดีนะครับทีนี้กลับมาในเรื่องงานนะครับเมื่อสักครู่บอกว่าดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานทับตัวก็จริงแต่ว่าดาวพระเสาร์เจ้าเรือนมรณะก็ไปทับเรือนการงานเช่นเดียวกันเราจะมาวิเคราะห์ถึงด้านดีและด้านเสียกันด้านดีก็คือว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยจะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆมีงานให้ทำแต่ว่าไม่สามารถทำแบบกระโตกกระตากได้เพราะว่าดาวมรณะทับเรือนการงานนั่นเองนะครับก็จะทำให้การงานนั้นมีเกณฑ์การได้มาแล้วเสียหายได้มาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาหรือว่าใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลบางคนอาจจะได้ไปประชุมสัมมนาในสถานที่ไกลๆหรือว่าใครต้องการจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่ว่าถามว่าดียาวๆไหมในช่วงของปลายเดือนเดี๋ยวดาวพระเสาร์ก็จะถอยหลังอีกละนะครับก็ถือว่าเป็นการทำอะไรทำชั่วคราวในช่วงของเดือนนี้ได้โดยเฉพาะเกี่ยวกับด้านต่างประเทศการไปประชุมติดต่อประสานงานหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางจะมีเข้ามาในช่วงของต้นเดือนและก็กลางเดือนนั่นเองครับและมาวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมดาวพระอาทิตย์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะจะโคจรออกจากเรือนการเงินมาอยู่เรือนสหัชชะเสวยตำแหน่งเกษตราธิบดีดีสุดในรอบของ ห ปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับที่ดาวพระอาทิตย์กลับมาอยู่บ้านก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของข่าวดีด้านเพื่อนนะครับการเข้าสังคมพบปะผู้คนแต่ติดที่ว่าดาวพระอาทิตย์เล็งกับดาวพระราหูหนึ่งแปดเป็นคู่สุริยาคาตกันเหมือนกับความมืดกับความสว่างมาเจอกันทำให้ชาวราศีเมถุนนะครับตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาไปจนถึงสิ้นเดือนเลยระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนจะมีความลับความลับถูกเปิดเผยมีอุดมการณ์ความคิดที่ไม่ตรงกันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนในที่ทำงานนั่นเองนะครับอย่าไปไว้ใจใครไม่ค่อยดีนะและมาวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนภพปุตตะบริวารจะโคจรออกจากเรือนตนุมาอยู่เรือนการเงินแล้วข้อดีก็คือว่าชาวราศีเมถุนก็จะกลับมาโล่งอกสบายใจมีความผ่อนคลายมากขึ้นนะครับอะไรที่หนักใจทุกข์ใจก็จะผ่านไปละทีนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยมาตกเรือนการเงินนะครับพระศุกร์มีความเป็นวินาศหมายถึงว่าการเงินช่วงนี้จะกระเป๋าฉีกไม่ควรลงทุนทำอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้มีโอกาสมีความเสียหายด้านการเงินเข้ามาแต่ข้อดีคือดาวพระศุกร์เจอกับดาวพระพุธหกสี่เป็นคู่ธาตุน้ำดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวด้วยนะครับมาตกเรือนการเงินหมายความว่ารอยรั่วต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันก็จะมีทางออกทางแก้ไขจากหนักก็จะกลายเป็นเบาแถมดาวประจำตัวตกเรือนการเงินเรียกว่าดวงชะตาตกบ่อเงินบ่อทองเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาตรงนี้ไม่มีอะไรที่ชาวราศีเมถุนจะแก้ไขไม่ได้นะครับทุกอย่างจะแก้ไขได้นั่นเองครับแล้วก็เงินทองก็จะไหลมาเทมาแต่รอยรั่วก็ยังมีอยู่นะและมาวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะจะโคจรออกจากเรือนการงานถอยหลังนะมาอยู่เรือนภพสุภะเจอกับดาวพระราหูเจ็ดแปดเป็นดาวคู่มิตรกันข้อดีก็คือว่าดาวมรณะไม่ได้ทับเรือนการงานแล้วหมายความว่าการงานที่ไม่ค่อยดีเปลี่ยนแปลงบ่อยโยกย้ายไม่มั่นคงอะไรต่างๆจากนี้ไปก็จะกลับมามีความมั่นคงดั่งเดิมแล้วนะชาวราศีเมถุนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่การงานก็จะกลับมามีแต่ความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จใครที่ตกงานมานานก็เรียกว่างานจากนี้ไปจะมั่นคงไปจนถึงสิ้นปีเลยเพราะดาวพระเสาร์จะย้ายอีกทีหนึ่งก็คือในช่วงของต้นปีหน้าเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีครับดวงวาสนาการงานชาวราศีเมถุนเรียกว่ามีแต่ความปังนะครับทีนี้ดาวพระเสาร์มาเจอพระราหูแปดเจ็ดเนี่ยมันเป็นดาวคู่มิตรกันอยู่ที่เรือนภพสุภาครับชาวราศีเมถุนก็เรียกว่ามีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางไกลนะครับหรือว่าในส่วนของชื่อเสียงต่างๆเนี่ยมีโอกาสจะได้รับชื่อเสียงความสำเร็จเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันก็มีเกณฑ์ที่จะถูกทำลายชื่อเสียงนั่นเองครับยังไงก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนะครับในเรื่องงานผมถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงดีมากๆเลยทีเดียวครับและมาวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนภพผู้ใหญ่จะโคจรมาอยู่เรือนภพสหัชชะทำให้ชาวราศีเมถุนนะครับจะได้มีโอกาสเข้าสังคมใหม่ๆเจอผู้คนมากหน้าหลายตาการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมจะดีแต่ติดที่ว่าดาวพระพุธนั้นนะครับเล็งกันกับดาวพระราหูดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นศัตรูกับดาวพระราหูเหมือนกันนอกจากจะหนึ่งแปดเป็นคู่สุริยคาตเป็นศัตรูกันแล้วสี่แปดก็เป็นคู่ศัตรูเป็นคู่หนี้สินโดยตรงอีกต่างหากครับชาวราศีเมถุนให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาด้านหนี้สินเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนคนรอบตัวอาจจะมีเพื่อนมาขอยืมเงินมาขอความช่วยเหลือหรือบางทีอาจจะมี ปัญหาด้านหนี้สินไหมท่านได้ช่วยแก้ไขหรือปัญหาหนี้สินของเขาเนี่ยมันจะทำให้ท่านนั้นวุ่นวายหรือตัวท่านเองก็ต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับการผ่อนเรื่องของหนี้สินของตัวท่านเองเนาะบางทีเนี่ยหมายถึงว่าคนอื่นอาจจะเอาชื่อท่านแบบไปกู้ไปนั่นไปนี่ให้หน่อยนะครับโดยใช้ชื่อท่านอะไรเงี้ยช่วงนี้ระมัดระวังนะจะเป็นปัญหาจะทะเลาะกันกับเพื่อนคนรอบตัวคนใกล้ตัวนั่นเองแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยหรือเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์จะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเรื่องงานเนี่ยถือว่าจากนี้ไปก็จะค่อยๆดีขึ้นจะมั่นคงมากขึ้นแต่ก็ต้องระวังในช่วงปลายเดือนเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนแล้วก็ผู้ใหญ่คนใกล้ตัวนะครับจะเป็นศัตรูจะทะเลาะกันนั่นเองครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเรื่องการทำบุญเสริมดวงดาวการงานให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังฆทานให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิถวายไปด้วยนะครับส่วนในเรื่องของเงินทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเก้านะครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาแนะนำบูชาเป็นแร่เหล็กไหลนะครับแกะสลักเป็นรูปพระสมเด็จหลวงปู่ทวดนะครับเป็นปางสมาธิด้วยเป็นปางประจำดาวพฤหัสด้วยใครสนใจวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านการงานด้านความสำเร็จนะครับก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับดาวการเงินชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์นี่โคจรเร็วทุกสองวันครึ่งก็จะย้ายทีหนึ่งละนะครับก็ไม่สามารถมาไล่ให้ได้ทุกวันเนาะก็จะมาดูว่ามีดาวอะไรมาทับเรือนการเงินกันบ้างครับก็จะมีดาวพระอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและก็ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุมาทับเรือนการเงินเช่นเดียวกันครับส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดวงชะตาช่วงต้นเดือนเรียกว่าเกณฑ์ชะตาตกบ่อเงินบ่อทองจะหาเงินได้เยอะมีความคล่องตัวแล้วก็จะมีโชคมาจากผู้ใหญ่หรือเกี่ยวกับด้านอสังหาจะดีแต่ติดที่ว่าดาวพระอังคารเจ้าเรือนอริแล้วก็เป็นเจ้าเรือนโชคลาภเนี่ยมาทับเรือนภพพันธุชาวราศีเมถุนนะครับจะได้โชคมาจากผู้ใหญ่หรือเกี่ยวกับบ้านรถหรือได้โชคมาแบบทุกขลาภเพราะดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนอริได้มาอาจจะต้องเสียไปเช่นได้เงินประกันจากอุบัติเหตุหรือว่าเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยนะครับเกิดการต่อสู้แย่งชิงอะไรบางอย่างมีการวิวาทแล้วก็ได้มาซึ่งเงินอะไรประมาณนี้เป็นเงินที่แปลกๆนิดนึงนะแต่แน่นอนครับอริมาอยู่พันธุบ้านที่อยู่อาศัยก็มีเกณฑ์ได้ซ่อมแซมแล้วก็ขับรถขับราก็ต้องระวังอุบัติเหตุไว้ด้วยนะครับแต่ทีนี้ที่เรือนภพกดุมภะเนี่ยมีดาวพระพุธเจ้าเรือนพันธุมาอยู่เรือนการเงินนะครับเรียกว่าจะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ได้โชคจากผู้ใหญ่หรือเกี่ยวกับอสังหาใครต้องการซื้อบ้านซื้อรถในเดือนนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีแน่นอนนะครับและมาวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นเจ้าเรือนปุตตะไม่ถึงบริวารจะโคจรมาทับเรือนการเงินได้มาตรฐานราชาโชคนะครับข้อดีก็คือเป็นดาวปุตตะบริวารแล้วก็เจอดาวพระพุธด้วยซึ่งเป็นดาวประจำตัวหกสี่เป็นคู่ธาตุน้ำหมายความว่าจะหาเงินคล่องเงินทองไหลมาเทมาซื้อง่ายขายคล่องทำอะไรก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จดีงามนั่นเองนะครับแต่ติดที่ว่าดาวพระศุกร์นั้นก็มีความเป็นวินาศพอวินาศมาทับการเงินหมายความว่าการเงินก็มีรอยรั่วอยู่พอสมควรนะครับหามาได้ก็ต้องจ่ายออกไปต้องวางแผนบริหารจัดการเรื่องการเงินดีๆแล้วกันแต่ชาวราศีเมถุนยังไงหก หกสี่ เป็นคู่ธาตุน้ำผมเชื่อว่าเดือนนี้มีเกณฑ์จะร่ำรวยเงินทองจะไหลมาเทมาแต่ก็ต้องไปวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการเก็บเงินการบริหารเงินให้ดีๆครับชาวลัคนาราศีเมถุนเรื่องการทำบุญเสริมดวงครับดาวการเงินเป็นดาวจันทร์นะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายเพลพระเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยนะครับทำบุญในวันจันทร์ได้ยิ่งดีเงินทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบห้านะครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตานะครับผมแนะนำหาพระราหูบูชาติดตัวนะครับในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้เพราะว่าดาวพังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนโชคลาภนะครับมาอยู่เรือนภพพันธุแล้วมีเกณฑ์ได้โชคเกี่ยวกับด้านอสังหาด้วยดาวพังคารกำลังเท่ากับเลขแปดเลขแปดคือพระราหูบูชาพระราหูจะดีและปีนี้พระราหูได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีด้วยนะครับยังไงก็ลองหามาบูชาหรือใครสนใจเป็นพระราหูรุ่นมหาโภคทรัพย์จากช่องหัวใจนาคาของเราก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักครับดาวความรักชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยได้แก่ดาวพฤหัสเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับแน่นอนว่าดาวพฤหัสตอนนี้นะครับทับตัวอยู่นั่นเองก็หมายความว่านอกจากงานจะเยอะแล้วนะครับความรักก็จะมีคนเข้ามาในช่วงนี้ด้วยดาวความรักทับตัวหมายความว่าช่วงนี้จะเสน่ห์แรงความรักดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีเมถุนคนโสดก็มีโอกาสจะมีคนมาสารภาพรักมาพูดคุยมาเจอกันแต่ติดที่ว่าดาวพระศุกร์เจ้าเรือนวินาศนั้นมาทับตัวทำให้ชาวราศีเมถุนบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตเบื่อหน่ายสังคมเบื่อหน่ายผู้คนไม่อยากจะพบเจอใครแต่ว่ามันก็จะมีคนเข้ามาทำให้ท่านนั้นชุ่มชื่นใจในเดือนนี้ก็ถือว่าดวงความรักคนโสดมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามามีโอกาสได้พูดคุยเจอกันหกห้าเป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาแถมดาวพฤหัสนั้นเจอดาวพระเกตซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับออนไลน์ต่างประเทศด้วยอาจจะเจอกันโดยผ่านการเล่นสื่อโซเชียลเล่นออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองก็ถือว่าดวงความรักมีเกณฑ์สละโสดในเดือนสิงหาคมนี้ครับสำหรับคนโสดส่วนคนที่แต่งงานแล้วในเดือนนี้ก็ถือว่าจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะแล้วก็เรื่องของการหาเงินจะโดดเด่นจะดีมากๆเลยนะครับหรือบางคนอาจจะมีได้เจอหุ้นส่วนการทำงานนะครับเป็นเพศตรงข้ามหรือทำงานร่วมกับแฟนคนรักคู่ของก็จะดีเหมือนกันในเดือนนี้ครับชาวลัคนาราศีเมถุนครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังฆทานในสังฆทานให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิถวายด้วยนะครับทำบุญในวันพฤหัสได้ยิ่งดีครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตานะครับผมก็แนะนำบูชาเป็นสีผึ้งครับสีผึ้งมหาเสน่ห์จากช่องหัวใจนาคาของเราผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วนะครับใครสนใจสีผึ้งดีๆก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ